ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เกิดจากความฝันเล็กๆ กล้าไหมที่จะก้าวตามฝัน ถ้าพูดถึง beatbox สำหรับหลายๆ คนอาจเป็นแค่ดนตรีแนวหนึ่ง แต่ชายหนุ่มสองคนนี้ beatbox คือทั้งชีวิตและจิตใจของพวกเขา มาร่วมเดินทางบนเส้นทางความฝันของสองหนุ่มพลังล้น beatbox ขั้นเทพของเมืองไทย DoubleTap
สวัสดีครับ ผมมิตรโมชดารานะครับ ศิลปินวง DoubleTap ครับ
สวัสดีครับ หมดแวนครับ DoubleTap เหมือนกันครับ ตอนเด็กๆอยากรวยนะครับ <laughs> ไม่ใช่นะครับ ตอนเด็กๆยังไม่รู้ความต้องการจริงๆว่าอยากเป็นอะไรกันแน่ จนมารู้ว่าจริงๆแล้วเราชอบเล่นดนตรีมาก แล้วก็เราก็ชอบทำอะไรที่มันตลกตลกอะ
ตอนเด็กๆนะครับอยากเป็นนักมายากลก็ฝึกฝนมายากลสักระยะหนึ่งต่อมาก็มาเจอ beatbox ครับพอได้ลองเล่น beatbox ปุ๊บหลงไหลในดนตรี beatbox ก็เลยพัฒนาเส้นทาง beatbox แล้วก็เรื่อยมาจนเป็น DoubleTap เนี่ยครับ
ถ้าเกิดคนคิดถึง DoubleTap น่าจะคิดถึง
ความใต้ดิน
ความใต้ดิน
โหดเถื่อนแล้วก็หยาบโลนครับแต่ว่าเอกลักษณ์ของวงที่เป็นจุดแข็งเนี่ยก็น่าจะเป็น comedy dark ครับแล้วก็นักแสดง beatbox คู่เป็น artist underground ครับอันนี้คือจุดแข็งสุดของเราทำงานกันคือเริ่มตั้งแต่แต่งเพลงยันถึงอัดร้องแล้วก็กำกับ เอ็ม วี ตัดต่อคือทำเองหมดเลย
จากศิลปินใต้ดินก้าวมาสู่ comedy beatbox แถวหน้าของเมืองไทย ต้องฝ่าฟันอุปสรรคอะไรมาบ้าง เราไปติดตามกันครับ
ที่ยากที่สุดคือเส้นทางที่เราเดินมันไม่เคยมีใครเดินไปก่อนเพราะฉะนั้นคนรอบข้างที่รักเราและห่วงเราเขาจะบอกว่าอย่าเดินไปเลยเพราะว่ามันไม่เห็นผลสำเร็จอยู่ข้างหน้าและไม่เคยเห็นใครสำเร็จตอนที่เราควักเงินทำเพลงวอนเธอฟังเราเอาเงินหลายแสนนะเอาไปลงทำ เอ็ม วี ที่บ้านก็ถามว่าได้วิวเยอะแล้วมันมันได้อะไรกลับมาเป็นคำถามที่ทำให้ผมจุกมากเลยครับเพราะว่าเราตอบ เราตอบแม่ไม่ได้
อธิบายให้เขาฟังว่าเกณฑ์ subscribe เพื่อที่จะเป็นผลดีในวันข้างหน้าเขาก็ไม่เข้าใจ
แต่กลับกันผมกลับต้องขอบคุณคำพูดของแม่วันนั้นด้วยซ้ำที่ถามว่าทำแล้วได้อะไรผมจึงพยายามมากขึ้นกว่าเดิมเพื่อที่ให้รู้ว่าณตอนนี้ เราได้แล้วนะ
นอกจาก ทางบ้านผมและแวนเนี่ย ในขั้นเริ่มต้นเขาก็จะสั่งห้ามไม่เห็นด้วยอุปสรรคต่างๆเยอะมากครับถูกโกงคอมเมนต์ YouTube ถล่มจนมาถึงช่วงที่บ้านเมืองเราเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงคนน่าจะโดนกันหมดเพราะว่าช่วงนั้นปล่อยอะไรออกมาไม่ได้เลยเพราะว่ามันหยาบมากมันสิบแปดบวกครับแล้วก็ค่าใช้จ่ายวงการ พี อาร์ ค่าเลขาค่าฝ่ายบัญชีอะไรเงี้ยรายจ่ายที่บริษัทเราต้องเคลียร์ทุกเดือนงานก็ไม่มีเข้าคือเราไม่รู้ว่ามันจะเจอกับเหตุการณ์แบบนี้ครับเราก็เลยแบบไม่ได้ออมเงินอะไรกันไว้คือมีอะไรปุ๊บเราทุ่มใน
ใช่
เอ็ม วี ทุ่มในคลิปทุ่ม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 แหลกไม่ได้ฉุกคิดนะครับเป็นความประมาทของเราด้วยจน
เงินเหลือ สามพัน นะครับธรรมชาติของผมผมเป็นคนไม่ชอบยืนรอความตายผมต้องลุกขึ้นทำอะไรสักอย่างผมเลยเลือกที่จะเอาเงินก้อนสุดท้ายครับไปทำ เอ็ม วี ครับขอร้อง เพื่อนบริษัทสเปลเนี่ย
Spell Studio
วันที่เราจะต้องไปถ่าย เอ็ม วี ครับ ผมกำตังค์อยู่ สามพัน บาท แล้วเขาเติมแก๊สกันอ่ะเขาไปกัน เขาไปกันทางกองอ่ะผมไปช่วยเขาจ่ายค่าแก๊สรถตู้ไม่ได้สามพันบาทนั่นนะคือ สามพัน บาทสุดท้ายที่ผมจะไม่มีเงินกินข้าวเลยผมก็จะเอาไปจ่ายเขาทำ เอ็ม วี ขอบคุณพี่เชนมากพี่
พี่เอด้วย
ก็ขอบคุณศิลปินทุกคนเลยนะครับในการร่วมงานกับวงเราทั้งหมดที่ผ่านมานะครับจริงแล้วทุกคนมันต้องเจอครับเรื่องที่มันเป็นอุปสรรคจนแบบเราจะไปคิดมากครับเราละทิ้งมันไปแล้วก็เราอย่าลืมว่าเส้นทางที่คุณเลือกอะ
ใช่
มันเป็นเส้นทางที่คุณทำและมีความสุขทุกวัน
ครับ
ผมถือว่าความสำเร็จของชีวิตคนเรานะครับมันไม่ใช่ว่าเราไปถึงจุดที่มีชื่อเสียงโด่งดังหรือหารายได้ได้มากเป็นกอบเป็นกำความสำเร็จของผมก็คือว่าการที่คุณเนี่ยได้ทำงานที่คุณรักทุกวันคุณได้มีอาชีพที่คุณทำและมีความสุขอยู่ทุกวันทุกวันนั้นน่ะคือความสำเร็จครับไม่ใช่ปลายทางครับ
หัวใจสำคัญของการทำตามความฝันนะครับคือความรู้ครับการลงทุนกับความรู้เป็นการลงทุนที่ดีที่สุดเพราะว่าความรู้จะไม่มีการเสื่อมค่าครับและไม่มีการเสื่อมสลายนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เอาความรู้ไปสร้างประโยชน์ซะสำหรับน้องๆที่กำลังจะออกไปทำตามความฝันพี่อยากจะบอกว่าอย่างหนึ่งนะครับสิ่งที่น่าสงสารที่สุดมากกว่าการไม่ให้โอกาสคนอื่นคือการไม่ให้โอกาสตัวเองถ้าเรามีโอกาสเราต้องคว้าแต่ถ้าเราไม่มีเราต้องใช้สองมือสร้างมันขึ้นมาครับเราจะไม่รู้เลยว่าปลายทางคืออะไรจนกว่าเราจะลงมือทำว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่มันเหมาะหรือไม่เหมาะกับตัวเรา
บางคนที่เอาเงินก่อนทุ่มเทชีวิตไว้เพื่อให้ได้เงินมากๆพอมีเงินมากแล้วค่อยทำตามความฝันอันนี้ผิดนะเพราะคุณอาจจะมีเงินมากเมื่อตอนคุณแก่แล้วพอคุณแก่แล้วเนี่ยคุณนึกย้อนกลับมาอาจจะเสียดายอะไรหลายๆอย่างที่ตอนหนุ่มๆคุณไม่มีโอกาสได้ทำเริ่มทำเลยครับเมื่อคุณทำตามที่คุณชอบสิ่งที่คุณรักได้เงินมันจะมาเองเพราะฉะนั้น
ทำ
เพราะฉะนั้น
ทำ
เพราะฉะนั้น
โอ้ยไอ้ห่าทำ
ทำ
Keep dreaming, keep going. เวลาเวลา